สวัสดีด้วยค่ะ โอ้โห น้องสวยเลยทีเดียวนะคะพร้อมกับคุณบอยสิริชัยนะคะก็สมแล้วเป็นขวัญใจมหาชนนะคะในเรื่องของกิจกรรมและที่สำคัญเป็นคนอำเภอซำสูงเราด้วยนะคะค่ะก็เชิญเลยค่ะ นายอยู่นู่นค่ะท่านนายอำเภอค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ได้ จะเข้าไปสักการะนะคะ งานหลวงปู่พระเจ้าใหญ่นะคะกับท่านนายอำเภอนะคะแล้วก็ทีมงานของคุณแอนอรดีและอดใจรอนิดนึงค่ะเดี๋ยวคุณแอนก็จะมาร้องเพลงโชว์หน้าเวทีแห่งนี้ค่ะจับจองเวทีเวทีด้านหน้าก็นะคะก็เก้าอี้ไม่มีเนาะก็ยืนชมเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะมามีสาวงามสองท่านประกบไปนะคะแล้วก็ท่านนายอำเภอนะคะ
ประเทศได้มาเที่ยวมาเยี่ยมมายามพี่น้องชาวอำเภอซำสูงแล้วก็เนื้อหาของเพลงก็จะ บอกเส้นทางของแอนอรดีตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะครับของศรีกนวลแล้วก็บนเวทีชิงช้าสวรรค์แล้วก็ผ่านเวทีการเป็นหมอลำหลายๆวงเทโอกาสนะครับแล้วก็เนื้อหาของเพลงก็จะถือโอกาสขอบคุณผู้มีพระคุณครูบาอาจารย์และก็ผู้มีอุปการะคุณร่วมถึงพี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับคุณผู้ชมทุกๆท่านที่การสนับสนุนแอนอรดีจากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับ พี่น้องก็สิได้ฟ้อนแล้วก็สิได้ฟังน้ำกันกลับเมื่อบ้านแล้วพี่น้องไปซอยเปิดฟังดูๆนะครับเปิดฟังหลายๆนะฮะแล้วก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ
ค่ะก่อนที่จะให้น้องแอนได้ได้โชว์เสียงนะคะท่านนายอำเภอมีอะไรกล่าวเพิ่มเติมนิดนึงไหมคะ
ก็ในนามอำเภอซำสูงนะคะพี่น้องชาวอำเภอซำสูงทุกคนนะคะตลอดจนส่วนราชการนะคะกำนันผู้ใหญ่บ้านต้องกราบขอบคุณนะคะคุณบอยสิริชัยคุณแอนอรดีนะคะนายอำเภอเองก็เป็น เอฟ ซี ทั้งสองท่านนะคะก็ยินดีและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทั้งสองท่านนะคะให้เกียรติมาร่วมงานแผ่นดินพระเจ้าใหญ่รวมใจของดีอำเภอซำสูงของเราถือว่า ปีนี้งานบุญสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์เนาะมีลูกหลานชาวอำเภอซำสูงที่ไปสร้างชื่อเสียงนะคะระดับประเทศกลับมาร้องเพลงให้ปู่พระเจ้าใหญ่ฟังก็ถือว่าเป็นเกียรติแล้วก็เป็นนิมิตหมายที่ดีของชาวอำเภอซำสูงอย่างเช่นงานในวันนี้นะคะซึ่งตามพยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่อวานนายอำเภอก็เข้าไป ขอนะคะท่านบอกว่าอย่าแดดและก็อย่าฝนนะคะก็สภาพอากาศก็เป็นอย่างที่เห็นนี้นะคะเพราะฉะนั้นความศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงปู่พระเจ้าใหญ่พวกเราทุกคนรู้ดีนะคะก็ในโอกาสนี้นะคะขอ อ้างเอาอำนาจนะคะองค์หลวงปู่พระเจ้าใหญ่อันศักดิ์สิทธิ์ต่อหน้า พี่น้องประชาชนชาวอำเภอซำสูงนะคะขออำนวยอวยพรให้ทั้งสองท่านนะคะคุณบอยสิริชัยคุณแอนอรดีนะคะ มีหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนะคะยอดไลค์ยอดแชร์ปังๆมีงานตลอดทั้งปีแล้วก็ที่สำคัญมีโอกาสคงจะได้ เชิญทั้งสองท่านมาช่วยงานอำเภอซำสูงเพื่อประชาสัมพันธ์อำเภอซำสูงและก็องค์หลวงปู่พระเจ้าใหญ่ให้เป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศไทยและทั่วโลกต่อไปขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณค่ะ
สาธุครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ท่านนายอำเภออีกรอบนึงค่ะแล้วก็ช่วงนี้เชิญน้องแอนอรดีนะคะบนเวที
ซำสูง พี่น้องทุกเบิร์ดสุบรรณที่มาในมือนี้ค่ะมาเที่ยวงานมาขอพรหลวงปู่นำ <laughs> เอาสิว่าได้ขึ้นมานำกันเด้อจ้า มือนี้ผ้า ผ้าลูกเคยมาฝากจ้า
ฝากเนื้อฝากตัวกับพ่อเฒ่าแม่เฒ่าซ้ำสูงในด้วยครับ
อ๋อค่ะ เอา มือนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเป็นมือที่ดีค่ะเป็นมือสำคัญในชีวิตของแอนเช่นเดียวกันนะคะขอบคุณพี่น้องที่สำคัญขอบคุณ ผู้ให้กำเนิดนะคะขอบคุณพ่อกับแม่ดีใจได้หลายที่ได้มีโอกาสเกิดเป็นคนซ้ำสูงค่ะพี่น้องเกิดเป็นคนอีสานบ้านเฮาค่ะและก็มามือนี้ นะคะ สู่ สู่มาสู่มาหอดมือนี้นี่ดีใจหลายค่ะกว่าสิได้เป็นที่ยอมรับกว่าสิได้เป็นที่หูจักของพี่น้องสุขุสุขคนนี่แอนกาถือว่าอยู่ในวงการหมอลำมาประมาณเกือบ สิบสี่ สิบห้า ปีได้นะคะแล้วก็จนว่าได้มาพอกับพี่บอยสิริชัยขอบคุณหลายๆที่แต่งเพลงนี้ให้แอนได้ร้องนะคะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาฟังเบิงค่ะผลงานเพลงสิเป็นแบบใดนะคะวอนปูซ้ำสูงค่ะ
พี่น้องฟ้อนไปพร้อมๆกันเลยครับถือว่าได้ถวายหลวงปู่เฮ้าพร้อมกันครับผม เสียงซ้ำสูงดังๆนะครับ
แอนอรดี นามนี้ลูกเมืองขอนแก่นผู้สาวจากเมืองหมอแคนดินแดนพระเจ้าใหญ่สำสูง เดินตามความฝันจากบ้านวันนั้นด้วยใจหมายมุ่งขอพรปู่ใหญ่สำสูงโปรดเมตตา อีลา เนเดอ
พี่น้องทุกคนฟ้อนน้ำกันครับ
ขอเสียงอีกจักหน่อยนะจ๊ะ ถือขันห้าบูชาด้วยความตั้งใจ กับพระเจ้าใหญ่ศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองซำสูงขอบารมีหลวงพ่อโปรดช่วยพยุง เส้นทางสายนี้ให้มีผู้คนเมตตาจากวันนั้นนาเริ่มต้นมาจากสีประนวลโรงเรียนเชิญชวนไปประกวดแข่งวงดนตรี ชิงช้าสวรรค์รายการนั้นได้ออกทีวี ยืนบนเวทีจุดประกายให้มี ความฝัน ไม่มีวันนั้นก็คงไม่ถึงวันนี้ยังจำได้ดีเส้นทางของสาวหมอลำหลายเวทีที่ให้โอกาสชี้นำผู้มีพระคุณทุกท่านหนูยังจดจำแฟนเพลงประจำสนับสนุนหนูไม่เคยลืมหนูจะไม่ลืมไม่ลืมแฟนแฟน
ปรบมือครับ
เสียงลำใส่แค้นออดอ่อนเอาเสียงลำมาออดอ่อนขอพรไหว้พระเจ้าใหญ่ไปลำทางใดแฟนน้ำทรงอยู่ถนอมไว้ให้อยู่นานอยู่ในวงการขอให้เด่นดังแฟนคือพลังช่วยชุบชีวีแอนอรดีไม่ลืมพระคุณขอแฟนการุณอย่าลืมเด้อ ขอแฟนการุณ อย่าลืมนะ
ปรบมือแน่ ลูกหลานหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่ซ้ำสูงผ่านบทเพลงวอนปู่ซ้ำสูงของแอนอรดีให้พี่น้องสนับสนุนนะครับที่ช่อง YouTube หมอลำใจเกินร้อยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดครับครับผม
แมนค่ะที่สำคัญมือนี้ขอบคุณทีมงานเพจเฮาหักซ้ำสูงขอบคุณพี่แอดมินนำนะคะที่ซอยสนับสนุนประชาสัมพันธ์ขั้นบริมีโพสต์มือนั่นกับคงสิบริมีมือนี้คือกันฝากติดตามไหมก็มั่งแรงใจเดี๋ยววันที่สิบแอนกับพี่บอยก็สิไปประชาสัมพันธ์ของจังหวัดขอนแก่นค่ะพี่น้องถือว่าเป็นลูกหลานบ้านเฮาเป็นตัวแทนเด้บัดนี้ไปขึ้นไปสู่จังหวัดไปอีกพี่น้องอย่าลืมสนับสนุนและก็ให้กำลังแรงใจน้ำแน่ค่ะ
วันที่สิบเมษายนนี้นะครับไปรีวิวเซิร์นพี่น้องไปเที่ยวทุ่งดอกสะแบงอยู่เมืองขอนแก่น
แมน ค่ะ
เอา เมืองขอนแก่นคือจะมีดอกสะแบง
เอา บ่แมนเพิ่นนั่น โอ้ได้ลูกเขยสารคาม
เป็นการจัดสวนดอกสะแบงนะครับเป็นพ่วงมาไล่ดอกสะแบงนะฮะอยู่ศาลากลางจังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้องก็ไปให้กำลังใจไปสามารถถ่ายรูปเซลฟี่กันได้เลยนะครับอยู่ศาลากลางจังหวัดขอนแก่นวันที่สิบเมษายนนี้นะฮะบอยสิไปขึ้นกันครับ
ค่ะ แมนค่ะ
แล้วเมื่อนี้สิเดินทางไปทำการแสดงต่ออำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิพี่น้องติดตามความเคลื่อนไหวทางเพจแอนอรดีแฟนเพจนะครับหันบ่ได้มากไก่แถวนี้หรือไก่ไก่มองใดพี่น้องก็มาให้กำลังใจครับผม
แมนค่ะ
แล้วก็ประกาศงานบุญกฐินวัดโพชัยหลวงพ่อซ้ำสูงของเฮาเด้อพี่น้องเบิ่งหมอลำใจเกินร้อยพร้อมกับแอนอรดีซอดแจ้งนะครับเดือนพฤศจิกายนนี้คร
เดือนพัฤศจิกาได้เนาะ
บ หนึ่งพฤศจิกายนครับ
หนึ่งพฤศจิกายนค่ะแมนค่ะบุญใหญ่บ้านเฮา
ครับ
<laughs> โอ้
ไม่ได้เตรียมเศร้าดนตรีมาไว้เดี๋ยวพี่น้องจังมาเบิ่งใจกันร้อยวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเด้อครับ ครับ
จ้า เดี๋ยว
ขอบพระคุณหลายๆครับ
แมนค่ะเดินทางมาจากกลุ่มภาวะปีไปงานของลานเสรีการไฟฟ้าแวะมาหาพี่น้องก่อนมาถวายเสียงก่อนมาพบพอกับพี่น้องก่อนหูวาถาเนาะค่ะแล้วก็กำลังสิเดินทางไปชัยภูมิต่อทำการแสดงนะคะเอาเป็นว่าคันนี้มีโอกาสจังคอยสิได้มาถ่ายรูปแล้วก็มาพอกันใหม่จ้าบัดนี้สิไปแล้วได้บัดนี้
ครับขอบพระคุณหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้คุณแอนอรดีและบอย
จะปิดไลฟ์เหรอคะ หรือว่ายังไงเราต้องไปขึ้นรถก่อนเนาะรอให้น้องก่อนนะคะ หมดแล้วค่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย มาได้ไง บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ วะมากับใครนี่ ไหนอ่ะไหนอ่ะ สวัสดีค่ะ ไปตามไปทุกที่ เอฟ ซี เออ เอฟ ซี แล้ว ว่าอยู่ เอฟ ซี ขอนแก่นค่ะ
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม